พี่น้องครับวันนี้ครับกะเพราหมูแดงครับฝีมือเดอะฟันเองเด้นี่เฮ้ยพี่ฝีมืออีนางทิพย์ครับต้มยำครับหลากหลายเมนูครับวันนี้มีฮอด หมูกรอบมากินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง ที่สำคัญ เพียไข่โตมาพี่น้องน่ากินหลายครับมากินข้าวนำกันครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องมองไปสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันทิพย์ไปแล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะมาพี่น้องคะกินเขาได้เวลากินเขาแล้ว
ครับผม เต็มนาเลยมันนี่
บ่าย 3แล้วพี่น้องคะเขาเศร้า
มาครับผม
ทิพย์อยากกินตำบักหุ่งกับไข่พี่น้องนี่ไข่ลูกคือเก่าแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
ผมมันอยากกินอาหารไทยใช่ดิ ป้าต้มยำแบบแซ่บอ่ะ
แซ่บบ่
นี่พี่น้องต้มยำหมูกรอบ
ต้มยำหมูกรอบ
ต้มยำรวม
ใส่หมูกรอบใส่หมูสด
ครับ
แล้วก็ปลาหมึก
ไปลองเบิ่งดิพี่น้องหมูกรอบนี่ต้มยำแซ่บครับ
กุ้ง
บนมาต้มน้ำกันนี้แล้วจังเอาลงพี่น้อง
เอาลงทีหลังค่ะ
เยี่ยม แซ่บดีป่ะ
ว้าว
มันทุ่นเขาเลยครับ นี่ครับมันแซ่บหลาย
ตำบักหุ่งมากพี่น้องใส่อีปูครับ
ผัดกะเพราก็เกือบใหม่เหมือนกันนี่บ่ได้เข้าครัวโดนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเอง ครับ ตีนไก่ น้ำเสียงลูกค้า
มันยังแบบร้อนกันเลยพี่น้อง
นัดไปส่งของให้ลูกค้า ตอนพี่สาวอยู่ข้างในเล่นกับหมา
ให้เราไปเอ็นไก่ซะก่อน
น้องแอร์
เงียบจังหน่อยพี่น้อง
มันร้อนหอนมือ
น้องหมูกรอบ
34 องศา
มันฮ้อนอีเด้ ฮ้อนกว่าปกติเลยอ่ะ
เออตอนนี้มาแล้วเนี่ย
พี่น้องครับ กรอบจิ้มจิ้มจิ้ม หมูกรอบกันอันนี้ไปอุดหนุนร้านข้างกัน ไม่กินแล้วแบบนี้
แบบ วันนี้น้องทิวมาช่วยกลางวันอีกนะคะ
น้องทิวช่วงนี้ว่างหน่อย ไม่ได้ไปทำงาน
ว่าง ว่างก็สิมาหาเอ่ยก็อายเว้นแน่ขึ้นกับตี 2ตี 3พี่น้องเพิ่นเติมของแล้วเมื่อบ้าน
อย่างเฮียไทยเมียเนี่ย ตกน้ำ เดี๋ยวขอเปลี่ยนส่วนดีกว่าป่ะ
อ่ะ
ส่วนนี้มัน จริงๆมันสดน้ำดีพี่น้องบวง ในการอยู่สุดด้วย
สุดยอดเลยครับ
<laughs> ผัดกะเพรามันเยี่ยม แต่เก่ามันสิเป็นหยังเขาก็เป็นเชฟยวน อยู่ภัตตาคารนั่นล่ะ
กุ้งตัวใหญ่
ปลาคังอิตาลีนไว้
แม่น อิตาลีซอ
อืม มันจะดีสวป่ะ แซ่บๆพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้ะ
ครับก็คือ ครับ
เมื่อวานนี้กินจุตับพี่น้องถามหามากไปไส
บ่
มากค่ะอาจิตะ
เฮ็ดงานครับพี่น้องบ้าน
เฮ็ดงานอยู่จ้ะ
อืม
ครับ
เรียกอีกแล้ว
พี่ดิบขอให้ชูหน่อย
กีตาร์เพลงไม้ไอ้มนต์แคนครับเมื่อคืน โอ้ยหมู่บ้านก็เมื่อคืน
อืม
อ่ะ เมื่อคืนอัด
อืม
อะคูติกอัดกีตาร์โปร่งยังเว้นอัดกีตาร์ไฟครับ
มันแซ่บมันกินหมกไรเนาะ นอน7 โมงเช้าน่ะ มาก ส่วนรีบนอนตี 2ตี 3นี่แหละ
เฮ้ยแซ่บเลยครับ งามอยู่เบิร์ดอ่ะ
หมูกรอบๆบ่เป็นไง
พอดีกินเลยอะ กับน้ำหมูกรอบนี่อารมณ์เนี่ย
เพราะมันอยู่ในน้ำไง
อืม แซ่บป่ะ
แบบ อืมไข่ดิบ
ผัดกะเพราหมูแดงก็เยี่ยมดีเลย <laughs> ได้เรียนต้องกินแซ่บแต่ผัดกะเพราแซ่บแซ่บ
อืม
อืม
ที่นั่นอยู่ พี่สาวขายของขายหนาแล้ว
อืม นี่มันตำบักหุ่งกันนะ
อืม ไอ้โตแซ่บแซ่บพี่น้อง
ตำบักหุ่งกับแซ่บ งืดเด้บัดนี้
อืมนี่ก็น่าแซ่บๆบ่
นี่ยังไงสิบ่อ้วนบ่ฮะนี่
กินโลด คาบแรกดอกว่าแต่ยังมาแรกอยากกิน
อืมได้อยู่ครับจ้ะ มันแรงบ่ค่อยหิวพี่น้อง เบียร์3ขวดก็อยู่แล้ว
ลูกค้ามาก
คือมีป่ามา
ไม่ฟัง
อืม อืม
เออก๋วยเตี๋ยว ว้าว ว้าว
ครับผม
อืม ลูกค้าก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวครับ ครับผม
มีเปลือยอย่างเดียวครับ
มีเนื้อเปื่อยครับ
ขอไปถึง
ครับผม พี่นางก๋วยเตี๋ยว มีเนื้อเปื่อย ย่างเดี๋ยวบ่เอาลูกชิ้นพี่น้อง
เส้นหมี่เนื้อเปื่อยอย่างเดียวแม่ลูกชิ้น เอาแต่เนื้อ
ว่าเพิ่นถือหยังมาตอน ไม่กินหลายคักมื้อนี้สุดยอด
กินเยอะๆอยู่
ไม่ชิมดู
ไม่เหมือนเว้น อันนี้เหรอ
กินกับ ตำหุ่ง
น้ำเบิดก่อนตอนอ้าย
เออ ของมันคัก
อืม
เย้ย
อืม
เผ็ด เอากินมันจังหน่อยก่อนพี่น้อง เยอะ ต้องมาเป็นเงินเนี่ย เพิ่งไปก็น้ำลายปะ
อืม
มันนับเป็นเงินเนี่ยครับน่าจะมี
ตามเลย
300
อืม อืม
เป็นไง กุ้งโออิชิแห้งปะ อูมามิ
ขอบคุณขอบคุณ
ขออยากทำยังไงพี่น้อง
รสจัดไปรสจ้า ยังมันแสบกินไปรสจ้า อืม อืม
ละมุนแห้ง
เนี่ยผักกระถิน น้ำเพชรน้ำหวานไหมน้องคะ นี่ก็ออกก็
ละมุนีละมุนี นี่เขาแล้วมันนี่ก็สิได้ขออนุญาตรีดผ้าพี่น้อง
อืม
อันน่ะเขาเวียกบ้านเวียกซ่องซะก่อนมานี่ ก่อนสิไปหนามาลังเดี๋ยวขอไหว้เจ้าน้อยธรณี ไหว้คุณครูบาอาจารย์
อืม
รำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
หมอลำเหมือนผ้าวาเนาะ เอาใจมาแช่มันเนี่ย
อืม
ประทับใจดีว่ะ
อืม อืม
นี่
ตำบักหุ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง
มาแบบนี้พี่น้องมาเบิ่งความละมุนีน้ำผม
อืม
ปุ้ย นะครับเจ้าเขาใจแบบนี้พี่น้อง หน่อยเงา
บอกเลยฟิว ฟิวไม่จะเอาเข้ามากิน
นี่ก็ว่า พี่อายครับพี่น้องว่าบ่ค่อยเป็น เราบ่ค่อยเป็นแต่ว่าเถียงเป็นอยู่ มันคือฝีมือเขาเสียแหลกเลย แม่นบ่วะ เขาบ่เคยเห็นแล้วกิน
ครับ
บ่เคยเห็นไอ้ตัวกินนะ เห็นแต่ปูนเลยให้กินอยู่
น้ำเบิดก่อนตอน
กินผักขึ้นมากัน แซ่บดีพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ล่ะตำบักหุ่ง
ยังบ่ใจอยู่
เดี๋ยวหลังไมค์หลังไมค์ โอ้กุ้งกับตัวใหญ่ ขออยากกินจักตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อืมไม่
ว่า กินจักตัวแล้ว
ตัวหนึ่งครับ
ผมต้องใช้พูละตัวเลยละให้กินอย่างนี้ใช้หลายๆ เปลือง เฮ็ดเป็นบวกไว้นะ ไว้สดจังซี่นะ ประทับใจนัวพอดีครับ ยามผัดกะเพราผมสิ บางคนเพิ่นสิปั่นกระเทียมบักพริกไว้แต่ส่วนตัวผมกระเทียมนี่ผมมักทุบเอา จ้ะสวัสดีจ้ะ นั่นไง อารมณ์มันสิคล้ายๆ ข้อหมูย่างผัดกะเพราครับ กะเพราคอหมูย่าง คล้ายๆกัน ว่าหมูแดงของเพิ่นมันสิเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดของรมควันมาแล้ว มันเลยหอม ประทับใจหลายครับครับประทับใจอีหลี ขอบคุณพี่น้องผู้ที่มาติดตามรับชมรับฟัง เดี๋ยวจังไดคลิปนี้เฮาสิเดี๋ยวขอตัวลาพี่น้องไปก่อนอีนางทิพย์เบิดกำลังยากเอ้ามาบ่เอามา
จ้ะ ค่ะพี่น้องคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่เต็มหน้าเต็มตาแหน่หน่อยโอเคเป็นว่าคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนจังไดพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ